สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเฉาก๊วยนมสด เอาไปโรงทานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวน้ำตาลหรือว่าน้ำอ้อยก่อนนะคะ น้ำเชื่อมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดือดแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
ฮะ ไปซักปีเหรอ
ซักเดียว
ไม่ได้ของลุงดีเนาะ จ้างเจ้าของมาเนี่ยเนาะ
ต้องมัดอะเนาะ
มัด แต่ถุงยางนี่เอาก็คือ โอ้ย หอมอะ มัดปากถุงนี่ เข้าลงใส่
มาทายะธัมมัง สุจริตัง จเรตะ เสวา
นุภาเวนะ โหนตุ เทโว สุขี สัตตา ลิขิตัง จิตติตัง ปูชา ธาระณัง วจารัง คารุง ปะเรสัง เทสนัง นุตตะตัสสะ อายุ ภวะ
สัทธาโสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ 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 ซึ่งพระเจ้าพระสงฆ์ พระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์ ได้เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวง พร้อมด้วยเถราจารย์ได้นั่งอธิษฐานจิต หูมีข้างเดียว จะเอาสละเป๋นคำ จะมาตานมาหลอมนะครับ ก็อนุโมทนานะครับเนอะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ทางช่างลงรอบอกว่ากำลังหลอมแผ่นทองตี้มาแม่ลูนนะครับ แต่เนื่องด้วยศรัทธาญาติโยมสายบุญต่างๆ ได้หลั่งไหลกั๋นมานะครับ ครูบาอาจ๋ารย์ตี้ได้กราบอาราธนานิมนต์มาในงานนั้นนะครับ ได้นั่งทั้งสองฝั่งของมณฑลพิธีนะครับ ทางคณะกรรมการที่จะแจกเหรียญครับ พี่บัวได้เตรียมตัวไว้นะครับเนอะ นะครับ ถ้าศรัทธานะ เข้าใจไหมเนาะ ศรัทธาตั้งอกตั้งใจดีๆ นะครับเนอะ ว่าเสียงดังๆ เราจะได้ฮอมกินฮอมทานนะครับ
เอา ต้องเตรียมไปแล้ว เดี๋ยวจะไปเตรียมทีหลัง เดี๋ยวมาเอาใหม่เลย
สาธุ โอกาสะ ภันเต ข้าแต่สัพพวัตถุต่างๆ นา
โอ้ ไปบางกับป้า
ครับผม ลำดับต่อไป
มากับใคร
อ๋อ กำลังมากับพี่เขาอะ นะครับ เพื่อจะได้กล่าวคำถวายโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กล่าวนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะ ครับผม ซึ่งในการกล่าวคำถวายไปตะกี้นะครับ ก็จะมีการเฮาได้ถวายพระพุทธรูปแกะสลักด้วยน้ำหินน้ำโขงนะครับ พระพุทธบดินทร์นาคินทร์ ศาลาบุญมีนุสรณ์ ศาลาดวงแก้วจำปา สุขาภิรมย์ กาดกำจรเดชอุปถัมภ์นะครับ โดยนะครับ
35,000 บาทนะครับ ศรัทธาอนุโมทนาพร้อมกันนะครับเนอะ แก่ศรัทธา
ยะถา วาริวะหา สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะ
ปะมุญจันตุ สัพเพ อาจาริโยปัจจยา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพพะสัมปะตินัง สะมิชฌันตุ โว ครับผม ต่อไป
สร้างโรงทานครั้งนี้ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นะครับ บารมีของ
ลูกเขาหาอะไรคะ
เป็นเงินเป็นทองเนี่ยได้ก็ดีหมดนะ เป็นเงินเป็นทองเนี่ย
ไหนดูสิ คืออะไร ทองเหรอ